Hi, my name is Barbie Roberts. I love being a video vlogger and being part of this community.
บาร์บี้เองทุกวันนี้ก็มีการปรับตัวเข้ากับกระแสสังคมโลกปัจจุบัน อย่างที่ทุกวันนี้บาร์บี้ได้กลายมาเป็นยูทูบเบอร์ทำคอนเทนต์เรื่องราวชีวิตของตัวเองผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย เรามาดูเรื่องราวการผันตัวครั้งนี้ของบาร์บี้กันดีกว่าครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BB Spirit นะครับ ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับบาร์บี้นานมากๆกันเลย วันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงกับปรากฏการณ์ที่บาร์บี้ได้กลายมาเป็นยูทูบเบอร์หรือที่เรียกกันว่า Barbie Vlog นะครับ มันเป็นอีกการพัฒนาการทางด้านคอนเทนต์ของบาร์บี้ที่มีการปรับตัวได้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลก แล้วก็พฤติกรรมลูกค้าได้ดีมากๆเลย ทีนี้ผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลมานะครับ แล้วก็มันทำข้อมูลพร้อมแชร์ต่อไปนี้นะครับ เพราะว่าตอนแรกที่เห็น Barbie Vlog ก็ค่อนข้างประหลาดใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวผมจะพูดท้ายคลิป แล้วก็ไปดูกันเลย
ในขณะที่โลกอินเทอร์เน็ตทุกวันนี้โซเชียลมีเดียเป็นช่องทางหลักของประชากรโลกที่ใช้ในการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน หลายคนใช้อินเทอร์เน็ตในการทำคลิปสื่อสารสิ่งต่างๆ ที่ตัวเองต้องการสื่อเพื่อให้โลกได้รับรู้ Mattel เองก็เห็นถึงความสำคัญของกระแส พฤติกรรม และวัฒนธรรมบนโลกอินเทอร์เน็ตจึงได้สร้าง Barbie Vlog ขึ้นมา Barbie Vlog เสมือนเป็นแอนิเมชันเว็บซีรีส์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับบาร์บี้ออกมาทำคลิปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของเธอ ครอบครัว เล่นเกมกับเพื่อนๆ challenge ต่างๆ แต่งหน้าทำอาหาร หรืออะไรต่างๆอีกมากมาย พร้อมกับฉากปิดจบสำคัญที่เป็นเอกลักษณ์ของทุกคลิปกับคำว่า Peace
Pace. Pace. Pace.
Pace.
Pace. Pace.
ย่อมาจาก Positive Attitude Change Everything หรือแปลว่า ทัศนคติบวกเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง โดยคลิปแรกเปิดตัวบน Channel YouTube ของ Barbie ในวันที่ 19 มิถุนายน 2015 และหลังจากนั้นในทุกๆวันศุกร์ของทุกอาทิตย์ Barbie Vlog จะถูกปล่อยออกมา แต่การทำคลิปของ Barbie ในการออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตหรือกิจกรรมต่างๆ มันย่อมมีความหมายนัยสำคัญบางอย่างต่อตัวแบรนด์หรือบริษัท Mattel เองด้วย เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตั้งแต่เริ่มต้นการทำ Barbie Vlog กันดีกว่านะครับ
Awesome! We got this. Dashing through the snow in a one horse open sleigh.
Barbie Vlog เกิดจากไอเดียของโปรดิวเซอร์จูเลีย พรินสเตอร์ที่จับเอาประเด็นพฤติกรรมการเสพสื่อโซเชียลมีเดียของวัยรุ่นปัจจุบัน มาเป็นแนวคิดในการทำ Barbie Vlog เนื่องจากเธอเห็นลูกสาวของเธอจ้องแต่โทรศัพท์ตลอดเวลา และแนวความคิดนี้มันมาตอบโจทย์กับสมมติฐานที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าบาร์บี้มีเสียงของตัวเอง เราก็ต้องมองย้อนกลับไปที่ตัวตุ๊กตาบาร์บี้นะครับว่าบาร์บี้เป็นของเล่นหมวด fashion doll เป็นที่รู้จักเกือบทั่วโลก เธอถูกสร้างให้เป็นเสมือนตัวขับเคลื่อนการแสดงออกของตัวตน การใช้จินตนาการ การแสดงออกถึงความฝันต่างๆของผู้เล่น เราเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ เราใช้จินตนาการผ่านความเป็นตัวตนของเรา ผ่านการเล่นตุ๊กตาบาร์บี้ แต่ตลอดเวลาเกือบ 60 ปี นับตั้งแต่บาร์บี้ถูกสร้าง เธอมีตัวตนแค่ถูกใช้เป็นเพียงตัวสะท้อนกระแสสังคมผ่านตุ๊กตาพลาสติก ถูกเก็บไว้แค่ในกล่องสวยๆ มีค่าแค่ของสะสม เช่นบาร์บี้ถูกใช้เป็นตัวสะท้อนสังคม ที่ผู้หญิงก็สามารถเป็นอาชีพอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดี นักบินอวกาศ ผู้ประกอบการ หรือมีเหตุการณ์ที่กล่าวหาว่าบาร์บี้เป็นตุ๊กตาที่มีการเหยียดชาติพันธุ์เป็นต้น แต่ในขณะเดียวกันบาร์บี้กลับไม่มีโอกาสได้พูดอะไรต่อสิ่งที่เธอสะท้อนออกไปเลย หรือแม้แต่โอกาสที่เธอจะได้แสดงความคิดเห็นต่อสิ่งต่างๆ ว่าเธอคิดเห็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นด้วยการมีของ YouTube ที่ได้สร้างอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่มากมาย จึงเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้มอบเสียงให้กับบาร์บี้ เสียงที่จะทำให้เธอสามารถพูดสำหรับตัวเอง เสียงที่เธอจะสามารถพูดสำหรับเด็กและผู้ใหญ่ทั่วทั้งโลก ตลอดเวลาในประวัติศาสตร์ของบาร์บี้ บาร์บี้ถูกสังคมให้ความสนใจมาโดยตลอด และการมีเสียงครั้งนี้ เมื่อบาร์บี้พูด ก็ย่อมต้องมีคนสนใจ ซึ่งผมเคยทำคลิปพูดถึงเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บาร์บี้ไว้แล้ว ใครสนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ในช่อง description นะครับผม Barbie Vlog เองก็จะกลุ่มเป้าหมายทุกเพศทุกวัยทั่วโลก ซึ่งประสบความสำเร็จในการสร้างคุณค่า เสริมสร้างพลังศักยภาพ และสะท้อนคุณค่าต่อผู้ชมทั่วโลก ในขณะที่ในส่วนของเนื้อหาของ Barbie Vlog จะไม่โฟกัสไปที่เรื่องราวดั้งเดิมของตุ๊กตาบาร์บี้ เช่น บาร์บี้มีอายุ 60 กว่าปี บาร์บี้เกิดปี 1959 บาร์บี้ไปอวกาศครั้งแรกเมื่อไหร่ บาร์บี้มีน้องสาวคนแรกคือใคร บาร์บี้คบกับเคนเมื่อไหร่เป็นต้น เพื่อส่งเสริมให้ผู้ชมได้โฟกัสการใช้จินตนาการในการสร้างเรื่องราวของตัวเองไปพร้อมๆกับบาร์บี้ Barbie Vlog ได้รับคำชื่นชมอย่างมากในการสื่อสารกับคนดู ในการส่งเสริมให้เด็กได้ใช้จินตนาการความคิดสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมต่างๆบน vlog เช่นงาน DIY ต่างๆ การแต่งหน้าธีมต่างๆ ทำอาหาร หรือนอกจากนั้น นอกจากเธอจะเล่าเรื่องราวชีวิตแล้ว เธอยังทำคลิปสร้างแรงบันดาลใจที่เสริมสร้างพลังให้กับผู้คน เช่น คลิปที่มีการพูดเกี่ยวกับความสำคัญของความมีเมตตา การนำคนดังต่างๆ มาพูดในการสร้างแรงบันดาลใจ การไม่เห็นด้วยกับการล้อเล่น การหยุดบูลลี่ และคลิปที่ทำให้ Barbie Vlog ไวรัลและได้รับกระแสชื่นชมมากๆ นั่นก็คือการที่เธอทำคลิปเกี่ยวกับการต่อต้านการเหยียดสีผิว โดยเธอได้นำเพื่อนเธอชื่อนิกกี้มาพูดในประเด็น
He told me I only did well because I got lucky.
นี้
He said he knew I couldn't speak French that well.
What? You speak French better than all of us. Why didn't you just stay in the club and prove him wrong?
I don't want to have to constantly prove and win.
ในขณะเดียวกันในด้านการตลาด Barbie Vlog เองก็ยังใช้เป็นตัวโฆษณาสินค้าของเล่นใหม่ๆของ Mattel อย่างอ้อมๆ โดยไม่ใช่การขายแบบซึ่งๆหน้า แต่จะผ่านการเล่าเรื่องในแต่ละคลิป เช่น หาก Mattel ปล่อย Dream House เซตใหม่ Barbie Vlog ก็จะทำคลิปเกี่ยวกับการทัวร์ห้องหรือทัวร์ในบ้าน
The kitchen. That is our kitchen table where we have our meals.
หรือเวลามีภาพยนตร์เรื่องใหม่ปล่อยฉาย ก็จะนำตัวละครจากภาพยนตร์เรื่องนั้นมาเล่าเรื่องราวใน vlog ของ Barbie
Hi, everyone. Oh, but you can call me Amelia. <laughs> Queen Amelia just feels so formal. <laughs> Oh, but I love it. We spend so much time talking about princesses, but princesses can become
ในเบื้องหลังการสร้าง Barbie Vlog เพื่อทำให้ออกมาสมจริงที่สุดในการแสดงออกทางสีหน้าและอารมณ์ และภาษากาย นักแสดงจะต้องใส่ชุด motion capture ในการจับการเคลื่อนไหวต่างๆ ซึ่งนักแสดงผู้นั้นก็คืออเมริกายังผู้ที่ให้ทั้งเสียงบาร์บี้และแสดงเป็นบาร์บี้ใน Barbie Vlog นั่นเอง ซึ่งเธอเองก็รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่เธอภาคภูมิใจมากๆ ที่ได้มามีส่วนร่วม
At first, I kind of rolled my eyes a little because, first of all, I didn't know how they <laughs> were going to do that.
Sure.
First of all. But second of all, I didn't know what the intention behind it was, and I think it's, now that I'm looking at it retrospectively, it's brilliant because it's the best way to connect.
และในการสร้าง Barbie Vlog นั้นจะไม่มีบทพูดตาม dialogue แต่จะเป็นแค่หัวข้อประเด็นต่างๆที่ต้องพูด แล้วนักแสดงก็จะต้องพูดสดเอาเอง เพื่อให้นักแสดงแสดง expression อย่างเป็นธรรมชาติมากที่สุด ในส่วนของแอนิเมชันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ที่ค่อยๆเพิ่มความสมจริงขึ้นมาในแต่ละตอน จนมาถึงคลิปที่ตอบคำถามของ Skipper แอนิเมชันก็ได้มีการใช้ตัวโมเดลของซีรีส์ Barbie Dreamhouse Adventure และนับจากคลิปนั้น Barbie Vlog ก็ได้เชื่อมโยงเข้ากับซีรีส์ดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบ เปรียบเสมือน Barbie Vlog เป็น spin-off ของ Barbie Dreamhouse Adventure ก็ว่าได้ พอเห็นแล้วใช่ไหมครับว่า Barbie Vlog ไม่ใช่แค่แอนิเมชันที่ทำออกมาเล่าเรื่องราว Barbie เฉยๆ แต่มันมีจุดประสงค์ในการมอบเสียงให้กับคาแรคเตอร์ Barbie เพื่อให้เธอได้สามารถพูดสำหรับตัวเองสักที และใช้ในการโปรโมทการตลาดไปในตัว ในขณะที่เนื้อหาก็สอดแทรกประเด็นสังคมมากมายที่ได้เสียงตอบรับชื่นชมมากมาย แม้แต่ผู้ที่แสดงเป็นบาร์บี้เอง เธอก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูล Barbie Vlog ที่ผมได้หาข้อมูลมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นการสร้างถึงได้รู้ว่าเป้าหมายของการสร้าง Barbie Vlog มันมีนัยสำคัญอะไร อยากจะบอกว่าตอนแรกที่ผมได้ดู Barbie Vlog episode แรกที่ปล่อยในปี 2015 ค่อนข้างตกใจมากเลยแบบเฮ้ยแบบ คืออะไรขึ้นเนี่ยฮะทำไมบาร์บี้กลายมาเป็นอย่างนี้ คือตกใจมาก เราไม่รู้มาก่อนเลยว่ามันจะเกิดแบบนี้ขึ้นมา แต่พอได้ดูมาเรื่อยๆ ได้เห็นคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันเป็น อีก ช่องทางหนึ่งที่แบบชาญฉลาดมากๆในการนำเสนอ character บาร์บี้ หลังจากที่ตลอดหลายปีมาเราได้เห็นบาร์บี้ หลากหลายบทบาท หลากหลาย character แต่เราไม่ได้เห็นตัวตนบาร์บี้จริงๆ ผมคิดว่า Barbie Vlog ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งพัฒนาการของบริษัทที่อยากจะ ให้โลกได้เห็นหรือเขาต้องการที่จะสร้าง personality จริงๆของบาร์บี้สักทีนะครับ แล้วและการมีของ Barbie Vlog ผมรู้สึกว่ามันทำให้เราเข้าถึงบาร์บี้ได้ มากขึ้น ไม่ใช่เข้าถึงแบบว่าเราเข้าดู YouTube ได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องซื้อแผ่นเหมือนแต่ก่อนนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ผมจะหมายความว่า เราพูด ประเด็นเดียว เราพูดเรื่องราวเดียวพอเหมือนกับบาร์บี้ บาร์บี้พูดถึง holiday ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลก Mother's Day New Year Halloween Earth Day Women Day ที่มันมีที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่เรารู้ว่ามันมีจริงๆก็เราก็พูดในเหตุการณ์เดียวกันบาร์บี้พูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อมปัจจุบันก็มีกระแสเรื่องสิ่งแวดล้อมเราพูดถึงการเคารพซึ่งกันและกันการหยุดการบูลลี่บาร์บี้ก็พูดเรื่องนี้
I've been thinking about bullies a lot lately. You know, bullies aren't just people who tease you or make you feel bad about yourself. Bullies can also be friends that try to make you do something that makes you feel uncomfortable.
มันเลยให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยบาร์บี้กับเราพูดเรื่องเดียวกันแล้วเราเข้าถึงเข้าหาบาร์บี้ได้ ดีกว่าเมื่อก่อนมากๆ มันยิ่งเห็น character ของบาร์บี้ได้ชัดเจนมากขึ้น และมีหลายคลิปมากๆเลยนะครับของบาร์บี้ที่ผมชอบมากๆไอ้คลิปที่พูดเกี่ยวกับประเด็นสังคมอ่ะผมจะชอบมากกว่าที่จะเป็นแบบ vlog ที่พาพูดเกี่ยวกับเรื่องไลฟ์สไตล์หรือเรื่องDIY challenge หรือเกมทำอาหารต่างๆอะไรเงี้ยคือบอกเลยว่าส่วนตัวคือถ้าเจอ vlog ถ้าหากบาร์บี้ปล่อย vlog พวกนั้นมาผมจะไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แต่ผมจะดูเกี่ยวกับ vlog เฉพาะที่พูดเกี่ยวกับเรื่องประเด็นในเรื่องของการใช้ชีวิต การ สร้างแรงบันดาลใจในชีวิตมากกว่า แล้วคลิปที่ผมรู้สึกว่าชอบมากๆ ก็จะมีหลายอันแหละ แต่ว่าในบรรดานั้นก็จะมีคลิปที่บาร์บี้พูดถึงความรู้สึกเศร้าที่อยู่ดีๆมันก็เกิดขึ้นมา อย่างเช่นเราตื่นนอนแล้วก็รู้สึกเศร้า หรืออยู่ดีๆเราก็รู้สึกเศร้าอ่ะ feeling blue ก็เป็นเหตุการณ์ที่ผมว่าเกิดขึ้นกับหลายๆคน และพอบาร์บี้พูดถึงเรื่องนี้มันก็รู้สึกเอ้ย เราก็ไม่ใช่คนเดียวนี่หว่า
I woke up this morning feeling a little blue. No real reason that I can think of, just blue. The key is knowing that you are not alone in what you feel. Everyone has felt the way you feel at some point.
แล้วก็คลิปของการให้พูดขอโทษน้อยลง บางคนติดการพูดขอโทษตลอดเวลา แต่จริงๆมันก็เหมือนเป็นการบั่นทอนคุณค่าในตัวเองใช่ไหมครับ
But I think there's a bigger issue around sorry, especially with girls. We say it a lot, you know, like a lot.
แล้ว episode ที่ปล่อยมาหลายอาทิตย์ที่แล้วเงี้ยครับ อาจจะมาที่ตัวเธอสมัยก่อนเขียนไว้ให้กับตัวเองในอนาคตเพื่อที่จะมาอ่าน และเธอเก็บมาไว้ใน time capsule และเธอเอามาเปิดอ่านใน vlog ตัวเกือบจะล่าสุด ซึ่งปล่อยหลายอาทิตย์แล้ว ว่าตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง เธอยังรู้สึกกลัวอะไรไหม คือค่อนข้าง Impact กับผมมากๆเลย คือมันให้ความรู้สึกว่าให้เรามองย้อนกลับไปว่าตอนเด็กเราคิดยังไงกับตัวเอง ตอนเด็กเราเคยฝันและเคยจินตนาการอะไรไปบ้าง ตอนเด็กเราเคย suffer เกี่ยวกับปัญหาอะไรหรือเปล่า แล้วมันทำให้เราลองย้อนกลับมามองตัวเองปัจจุบันว่าเฮ้ยเราก็ผ่านมาได้นี่หว่า หรือเหตุการณ์นี้เราแพ้นี่หว่า หรือเหตุการณ์นี้เราสามารถชนะมันมาได้อะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า episode นั้นค่อนข้าง Impact กับตัวผมพอสมควร
Been a little hard. Everyone is nice, but I feel too shy to talk to them. Did you decide what you want to be when you grow up? I hope by the time you read this, I have everything figured out. Love, younger you. I wish I could write back to her.
ตอนเด็กเรามีความตั้งใจอะไรไว้ที่อยากจะเป็น แล้วตอนปัจจุบันเราทำได้หรือเปล่า อะไรเงี้ยครับ มันค่อนข้างชอบ episode นั้นที่สุดเลย และ episode ที่โคตรช็อกมากเลยตอนที่บาร์บี้ปล่อยครั้งแรกก็คือ episode ที่เธอพูดถึงการเหยียดสีผิว ตอนที่ได้ดูครั้งแรกอะช็อกมาก ตอนดูจบคือช็อกแบบไม่คิดว่าบาร์บี้จะทำอย่างนี้ได้ ผมรู้สึกว่ามันจะมีแบรนด์แฟนหรือแฟรนไชส์ไหนที่ทำแบบนี้ได้ ที่เอา character มาพูดเกี่ยวกับประเด็นที่มัน relevant มันเป็นปัจจุบันมันเป็นกระแสที่เกิดอยู่ในโลกปัจจุบันอะแล้วสิ่งที่ชอบมากๆในคลิปคือบาร์บี้นั่งฟังเนี่ยและปล่อยให้นิกกี้พูดเรื่องราวที่เธอเจอมา เรามาบาร์บี้แค่นั่งฟัง ผมรู้สึกว่าเฮ้ยโคตร respect เลยอะคือมันเป็นการตัดสินใจที่ดีมากที่จะมอบบทให้บาร์บี้แค่นั้นในการนั่งฟังเหตุการณ์ที่ผู้ถูกกระทำได้เจอมามากกว่า
Barbie and I had a sticker selling contest on the beach last month. We split up and went different directions to see who could sell the most. Well, while I was on the boardwalk, beach security stopped me 3 times.
What?
They asked me all these questions over and over, and they even called my mom. <gasps> I never told you, but that's why I sold a few stickers that day.
ในขณะเดียวกันผมก็โคตรเสียดายเลยที่แฟนคลับชาวไทยอาจจะเข้าถึงได้ยาก หมายถึงว่าด้วยความที่ vlog มันมีแค่ภาษาอังกฤษ คนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอาจจะไม่เข้าใจครบถ้วนนะครับ คือผมก็เสียดายตรงนี้ที่ว่าเฮ้ยบาง vlog มันมีคุณค่ามากๆ มันเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตได้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีข้อจำกัดทางด้านภาษาที่อาจจะไม่เข้าถึงทุกๆคน บางคนอ่อนอังกฤษบางคนเก่งอังกฤษก็เข้าใจแตกต่างกัน แต่ว่าสำหรับคนที่อ่อนนะครับ มันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ฝึกภาษาอังกฤษผ่าน vlog ของ Barbie เพราะว่าอเมริกายังคนที่พากย์เสียงเป็น Barbie ใน vlog เธอพูดสำเนียงอเมริกัน accent ได้ชัดมากๆ ก็สามารถ improve skill ด้านภาษาอังกฤษตัวเองผ่าน Barbie Vlog ก็ได้นะครับทุก episode ก็จะมี subtitle คำบรรยายที่ถูกต้องไว้ให้อยู่ แล้วก็เอามาแปลเอามาฝึก skill การฟังการอะไรได้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับคลิปนี้ อยากจะรู้ว่าชอบ vlog ไหนของ Barbie แล้วรู้สึกยังไงกับการมีของ Barbie Vlog แล้วรู้สึกว่าคลิปไหนที่ empower ตัวเอง ก็ลองคอมเมนต์แจ้งได้นะครับว่าผมก็อยากจะเข้าไปอ่านว่าเฮ้ยคนที่ติดตามหรือคนที่เข้าใจ Barbie Vlog แล้วรู้สึกอย่างไรกับ episode นั้นๆนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นได้นะครับ ไปแล้วครับ